สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินคร
สัวัสดีจ้ะพี่น้อง
บ สวัสดียามแลง หาแนวกินกันอีกแล้ว
พาพี่น้องมาตำบักหุ่งกินกับต้มหอยจ้า
นะ
พร้อมบอกวิธี บ่แม่นบอกวิธีแนะพี่น้องที่บ่จักว่าตาหอยเชอรี่อยู่บ่อนใดเนาะ สาวติ๊ก ต้มพาพี่น้องกินหลายรอบเลยแต่ยังบ่เคยแนะแต่มื้อนี้สิแนะจ้ะแต่ก่อนอื่นเรามาตำส้มตำกันก่อน ตำส้มตำใส่หมูยอ
ส้มตำของเรา ลุยกันเลย
กินเลยจ้า
นอนเฝ้าอะไร เอาตำอะไรเบิ่งทำหน้าฮิฮิได้กินยัง ได้กินยัง
พริก โอ้โอ้เลย
กระเด็นเข้าตาได้
เป็นเข้าตานะจ๊ะ
เฮ้ย
น้องเหมียว ไอ้พุทธ พุทธา ชื่อพุทธ
เอ้ยอยู่ตั้งให้
มาแล้วเรียนของเรามาทางนี้แล้ว ลุกแล้วกลัวพริกกระเด็นเข้าตา
<laughs> ไปนักเรียน ได้เวลา
เลิกเรียนกลับมาแล้ว
เวลาขึ้นวิ่ง
เนาะ
สวัสดีจ้า
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
รักกิลิกอม
กินลูกอม
เขียวแมงเด้อ ได้อุดหลายเล่มได้
ผู้ปัญญาจะไปสอนเนาะ
ส่วนครัวของเราเพียบเลยมา
มา
ลุยกันต่อ
น้องอดามาตำแล้วแม่ตำพริกกระเทียมให้เลย ตำพริกกับกระเทียมให้แหลก ตามด้วย <coughs> ขออภัยพี่น้อง มะเขือเทศ โอ้
ว้าย สองอย่างเลย ประเด็น
น้องอันดา
หมูยอแซ่บ
มือนี้สติ๊กตำใส่บักเอิกนำ
มาอึก
บักเอิกหรือ
มาคาย
มักคาย
ต้องซื้ออึก
สะอึกบะมักอึกภาษากลางเพิ่นเอิ้นฮะ
เม็ดมันน้อยหน่อย
มันจะออกรสชาติ เปรี้ยว
เปรี้ยวๆตามด้วยมะนาว
อร่อย
อร่อย อร่อยเลย
ลูกอม
เป็นแนวเปรี้ยวๆนะ ตามด้วยมะนาว ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย กะเอา อ่ะน้องมะนาวโอ้ยน้องมะนาวน้องอันดาผสม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะ นั่นแหละ ตามด้วยน้ำปลาร้าเลยจ้า ผสมกันเลย ตำเบาๆ ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
แสดงเขาใส่หลายๆ
<laughs> ใส่หลายๆแซ่บหลายๆ ตามด้วยเส้นมะละกอ นั่นแหละเหมือนค่าคนกระจองก่อน ตำเป็นบ่เป็น
จับ จับปากกา
นั่นแหละมาหมูยอใส่ลงไปเลยเนาะหรือว่าจะกินข้างนอกกับ
เอาไว้จักหน่อย
ไว้จักหน่อยสมลงไปเลย มา แม่ผสมเองแบบนี้
ผสมมาเปรี้ยวกัน
คือกันหันเลยรู้ตำคนคนคน
หมดไป เขาจับแบบนี้แล้วจับเอา
ที่ตา เอาชิมดูบัดนี้หอมบ่ หอมมาน้องอันดา
อ๋อ
พี่น้องหน้าตาน่ากินมากเลยนะ เฮ้ย สีสัน นะ ชิมดูน้องอันดา
จะจวดอีกแล้วยามแลง
เปะเบอร์
หาแนวกินอีกแล้วมาพี่น้องแซ่บนำกันครับ
มาจ้า
เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ตำหุ่ง หมูยอแล้วก็นี่
ผักที่เราเหลือกินกับน้ำพริกเนาะสติ๊กเอามากินกับตำบักหุ่งต่อ มาก่อนอื่นสติ๊กสิพาพี่น้องแกะตาหอย เลือกเอาหน่วยใหญ่ๆก่อนนี่ หอยเชอรี่ตามันอยู่แบบใดพี่น้องวะ นี่จ้ะแกะหัวออกมาแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะตาหอยเชอรี่จะอยู่ตรงนี้นี่เปิดออกหรือฉีกออกตรงนี้เลยก็ได้จ้ะเผื่อพี่น้องบางคนเพื่อสิบกินที่เป็นแบบนี้นี่ดิก็สิเห็นดำๆอยู่นี่พี่น้องนี่ดิตุดปูดอยู่นี่ นี่
มันจะเป็นก้อนกลมๆดอก
จ้ะก็ยิกออกเลยเนี่ยเอามือช้อนตรงนี้จ้ะงัดออกเลยเห็นดิ ดีมันก็จะอยู่แบบนี้พี่น้องนี่ และตาหอยเชอรี่ ที่เพิ่นว่าเวลาเรากินเอสให้เมา มาหน่วยที่สองอีกเนาะ หาหน่วยใหญ่ๆโอ้โอ้ เสียบงัด มือร่วงตรงนี้เลย จะอยู่ระหว่างกลางหัวนี่จ้ะ หัวหอยเห็นดิ เอานิ้วชี้ของเรานี่งัดขึ้นมา ยิกออกเลยนี่ นี่นะจ๊ะ
กินกันเลย
นี่ก็กินได้แล้ว
มาลุยกันแบบนี้
น้องดากินกับข้าวเลยพี่น้อง <laughs> มาแซ่บๆน้ำกัน มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำสาวติ๊กกับน้องอันดาครับ โอเคไม่ได้กินน้ำเด้อพี่น้องโอเคอิ่มแล้วอิ่มยังอิ่มอยู่เลยกินข้าว กับน้ำพริก ละกำกับไข่เจียว
เพิ่งเบิด
กินไป2 จาน 3 จานโอ้ยแน่นปึ๊กเลยพี่น้อง ให้น้องอันดากับสาวติ๊ก พาแซ่บเนาะครับเนาะ
มาพี่น้อง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ช่วงนี้ก็จะมีเสียง หาเสียงจ้ะพี่น้อง ไปหาเสียงกัน เยอะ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  เพลงม่วนๆเนาะ
วิทยาถูก
มันขับเบิดมือ
จนได้ลองเป็นเลย สวัสดีทั้งแต่
อยากอย่างนั้นมันได้เอาหมูยอให้กินหน่อย
กินอยู่
หืม ลองพุทธนะ
ยำ แซ่บ
น้อยๆนี่ หัวแซ่บๆก็กรอบ
ปลาเบิ้ง
อยากกินข้าวปุ้นแต่ว่ามันค่ำแล้วยามแรงแล้วจ้ะ อดเอาแป้งช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินเลย มันโซนแต่เพิ่นผู้เพิ่นกินอย่างบ่อ้วนเนาะพี่น้อง
อีสาน
ติ๊กเลยโอ้ย
กินหน่อยเดียวก็อ้วน
กินหน่อยเดียวก็อ้วน กรรมพันธุ์ก็แม่ กรรมพันธุ์มักอ้วนอยู่แล้ว กินบ่ระวังนี่ให้อ้วนเลย อ้วนง่ายลดยาก
อะไรลูกผิด
เอาอีกเหรอ เอาให้ยัง
ทันแล้ว
หนูบ่อิ่ม พุ่นพุ่นพุ่น
ข้างหลังนู่น เข้าค่ายแล้ว
ฮะ เขาค่ายลูกเสือแล้ว
นาที กำลัง
มืดอะ
เออ 19 20
ฮะ
19 20
19 20เอาวันเกิดแม่พอดี
เออ
ไปกินเค้กกับพ่อสองคนเลยฮะแหละ ดาเขาค่าย
เข้ากลางเว้นกลางคืนไปเขา ไปนอน
ไม่ได้นอนอ๋อ
เดินทางไกล
ไม่ได้ค้างคืน ไปโรงเรียนปกติแต่ว่าเขาค่ายอืม
ไปเรียนเถอะ
อ๋อ ไม่ได้ค้างคืนเนาะ
นอนเพื่อน
โรงเรียนจะก่อน
นอนนอนอยู่โรงเรียนแล้วตื่นมันต้องเป็นหอยสาดแน่ๆเลย
เป็นยัง
ทับซาดเลย ตื่นขึ้นมาต้องเป็นหอยสาด สักลาย เป็นหอย
แล้วก็ผ้าห่มไปปูเลยลูก ปูทับสารอีกทีเลย มามาพี่น้อง แซ่บบักคัก
อืมไหว
อืม
น้อยๆแม่บ่ให้กินแหละ จะกินตาม แม่บ่ให้กินน่ะ
<laughs> ใหญ่แล้วกินได้ไหมล่ะ
อืม รู้เรื่องแหละ กินแบบแมวกินตามมันบ่เมาบ่
มันบุกินดอกลูก ถึงบ่เมามันก็บ่กินดอกแมว
แม่บ่คิดถึงเรา ขนาดนกเฮานกกินได้เฮากินน้ำนก แมว คอมเมนต์
ปลาเขาไง กินยำไหนก็แซ่บหอยนี่ก็ได้
เลย
ยั่วพี่น้องอีกแล้วพี่น้องวะ ไปหาซื้อใส่กินเนาะ
น้ำสาวติ๊ก
ถ้าเป็นหอยนาหรือ หอยปากกว้าง หอยปังค่ะบ่ต้องเอาตาออกด้วยจ้ะเอาออกเฉพาะหอยเชอรี่ ที่มันเมา ถ้าเวลาไปซื้อก็ถามแม่ค้าว่าหอยหยังหรือถ้าพี่น้องเบิ่งเป็นกะ ถ้าว่าเบิ่งเป็นหอยเชอรี่กะจังเอาตาออกจ้ะถ้าบ่แม่นหอยเชอรี่ก็กินได้เลย
เบิ่งอะไร
จักแม่ก็เบิ่งบ่เป็นก้นบ่ ก้นหอยเชอรี่สิแหลมก้นหอยอื่นน่ะมันสิมน หอยปัง หอยนาแบบค่ะ เพิ่นเลี้ยงขายกูมื้อนี้ค่ะหอยเชอรี่นี่ก็เลี้ยงกันเลย
ดัง
มีหลายๆ อันนั้นเพิ่น หลายๆเพจเพิ่นเอามาขายส่วนมากเพิ่นเลี้ยง
อันขัว
มันเริ่มสิหากินยากแล้วจ้ะ นก มันเกิดจากนกปากห่าน ปากห่านปากห่าง
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ค่ะมันมา ประเทศไทยค่ะ
มันมาลักกินของเรา
มันมาละมันมากิน จนเบิด
เพื่อโหดใช่ปะ
แต่บางพื้นที่ก็ยังหลายจ้ะบางพื้นที่ก็ มันกัดเข่าเด้พี่น้องหอยอันนี้ค่ะหอยเชอรี่นี่ค่ะ
แกวบ
ถ้านาผู้ใดมีเนี่ยโอ๊ย ต้นข้าวเหลือแต่ตอลูก มันกินมันกัดกิน
มันขวง ลักกินของเพื่อน เขาไม่ได้กิน
ตะกี้มันก็บ่มีดอกรุ่นแม่ยังน้อยบ่มีมีแต่หอยปังหอยนา บัดนี้แหละจักมันมาจากไสอู้แพร่ไว้หน่าบัดนี้ หอยนาหายไปเลยบัดนี้มีแต่หอยเชอรี่ ตะกี้นะให้นาทุ่งนาค่ะ
แต่เดี๋ยวไปโควิด
มีแต่หอยอันนี้แหละสมัยแม่ยังน้อยไปเก็บเทื่อเลยเป็นคุเป็นถังมาต้มกินกับปลาตุ๋ม
ใช่แล้ว
ไว้ แซ่บแล้วเอ็ดแจ่วส้มๆ ต้มใส่ตะไคร้ใบมะขามอ่อน
คือกันในกระบอกเชอรี่
มันแซ่บกว่าหอยเชอรี่หอยนาค่ะ หน่วยก็ซ้ำนี้แหละ
หอยขี้กระต่าย
นั่นแหละ แต่มันบ่ต้องเอาตาออก
มันสบาย แซ่บเพราะ
มันก็ไม่สบายหรอกมันบ่เมา มันสิอยู่จับกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มในแจนา ผลมาใหม่ๆ ไปเก็บกับปลาตุ่ม กับถาตอก เป็นคู่เป็นถังผมมาต้มกินกับข้าว แซ่บ ตามบะตามหัวให้ไปนาตามบะตามโดน หรือว่าเป็นป่าหัวให้ไปนาแห้งหลาย หอยเลื่อย หอยหอม
หอยอย่างแซ่บปึ๊บ
หอยหอม
รสชาติเป็นไง
มันหอมมันหวาน ฝนตกลิ้นนักหน่อยแล้วมันสิไต่ขึ้นต้นไม้ ไปเอาในต้นไม้เลยอีนี้
มันน่าจมน้ำ
ตามพื้นก็มีแต่ส่วนมากมันมักอยู่ในต้นไม้ หอยหอมค่ะ
อ้าว
หอยเลื่อยต้องหาหน้าแล้งช่วงนี้บ่หอยเลื่อยค่ะหอยเลื่อยก็เจอหน้าฝนเวลาไปเก็บเห็ดก็เจอ หอยเลื่อยให้หน่วยใหญ่ แต่ถ้าถามส่วนตัวแม่ว่าแม่ว่าหอยหอมมันแซ่บกว่า แซ่บกว่าหอยเลื่อย
มันหอมกว่า
พี่น้องว่าหอยหอมกับหอยเลื่อยอันไหนแซ่บกว่าสติ๊กว่าหอยหอมเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะมักบ่คือกัน หอยเลื่อยหอยหอม หอยปักก้วงหอยนาบ้านเฮา
บ้านพ่อเดียวให้หยัง
คุมื้อนี่ โอ้บ่รู้บ้านพ่อยังบ่มีมีแต่หอยจูบ <laughs>
มีแต่ปลาบึก
บ้านพ่อมีหอยหยังแหน่ลูกถาม
เอา
มีแต่หอยจูบพ่อ ตอนสุดท้าย คนละครึ่ง แซ่บบักคักพี่น้อง โอเคเพิ่นโบอยากนำ เพิ่นอิ่มคัก
เราพลาดแล้ว
<laughs> บอกเลยว่าพลาดแล้ว บ่ได้กินนำมาพลาดแล้วเนาะนานเนาะ
พลาด
แซ่บมาก โอเคอิ่มแล้ว พลาดมากลูกบอกค่ะ บอกเคยบอกกินค่ะ
แซ่บเนะ
แซ่บ
พ่ออิ่มอยู่เล
<laughs>
ย พ่อกินบ่เข้าอีกแล้ว
พลาดมากขอบอก
แซ่บเลยจ้าเนาะฝีมือน้องอันดาตำบ่ ตำหน่อยนึงเด้อเนาะแม่ปรุงเนาะ
แม่ปรุง <laughs> หน่อยเดียวก็ถือว่าตำ
<laughs>
ในกินไปเรื่อยเลยอย่างน้อยนึงก็สิเบิดแล้วจ้ะนี่
บ่เหลือพี่น้องเพิ่นก็พากัน เจ๊ะเจ๊ะกันอยู่
นั่งแกะ
<laughs> สองแม่ลูกนี่แหละ
กินเรื่อยๆ
กินเรื่อยๆบ่
จ้าหรือว่าเจ๊เลียแหละ
ถ้าเว้าหยังมุมเมมมุมเมมมุมเมมอยู่
คุยกันเรื่องหอยนี่แหละ
แซ่บเนาะ
จ้า
เอาเนาะครับเนาะคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า